ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกครับ วันนี้ก็ ทำเป็นคลองไส้ไก่นะครับนี่คลองไส้ไก่ ที่ ซุปเปอร์โก้มาทำโอ้ สวยงามครับโอ้ แดดส่องจะหน่อย ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันทำคลองไส้ไก่มาลงสระลูกเดิมนะครับนี่ สระลูกเดิม สระลูกเดิมตรงนี้เราก็ปรับรายละเอียด ก็ทำคลองไส้ไก่ลงไปข้างล่าง สไตล์โคกหนองนาแต่ไม่เต็มสูบนะครับ ถ้าเต็มสูบนี่ต้องทำ อย่างสวยงามอันนี้คือ ไม่เต็มสูบเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าทำดีๆ อาจารย์แม่ ก็อายุเยอะแล้วก็เลยบอกว่าถ้าทำดีเดี๋ยวเผื่อได้ขาย ก็เลย ไม่มีใครดูแลให้ก็เลยทำแบบ ราคาย่อมเยาครับถ้าทำเต็มสูบออกแบบให้ดีๆนี่ ว้าย ต้องสวยงามครับ นี่มันก็เลย ทำแบบย่อมเยาถ้าทำเต็มสูบนี่ อาจารย์แม่ก็โอ้ เกษียณหลายปีแล้วเนาะ ก็เลยเอาแบบราคาย่อมเยาครับ ตอนนี้ก็ขึ้นคันคุณครู เสร็จ ไปสเต็ปหนึ่งแล้ว เอา ถ่ายให้ท่านผู้ชมชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก FC ดูนะครับ เพื่อสนใจติดต่อได้นะครับ 0834035577 ครับสวเสมครับ โอ้ มาแต่เช้ามาส่งน้ำมันลูกน้องเนี่ย มาแต่เช้า ข้างบนก็ ปรับเป็นทุ่งนานะครับตอนนั้นก็เป็น ดินโพนดินอะไรโว้ย ส่วนที่เก็บรายละเอียดแล้วเนาะ งานยังเหลือหลายอยู่ ตรงนี้สมัยก่อนเป็นโพนนะ 5-6 โพน ข้างบนก็ทำเป็น นา สไตล์โคกหนองนาย่อมเยา ตรงนี้ครับ ทำเป็นคลองไส้ไก่ยาวไปถึงตรงโน้น โอ้สีมือซุปเปอร์โก สายจวดจัดเอา ฝากกดติดตามหน่อยนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ โอ้ออกน้ำเลยเว้ย ออกน้ำออกน้ำ ครับจะไปสไตล์อย่างนี้แหละครับ โอ้ สัวสิเสร็จเนาะ เอา ครับก็ต้องตรงนี้ที่สูงสุดนะครับนี่ที่สูงสุดก็ปรับ รายละเอียด แต่ถ้าเอาแบบ ส่องกล้องแบบมาตรฐานก็ จะราคาสูงกว่านี้อีก เพราะว่าอาจารย์แม่ก็เลยเอาราคาแบบย่อมเยา คือปรับดูรายละเอียดเป็นสไตล์นี้นะครับ ตอนนี้ก็ งาน เหลือเก็บรายละเอียด เยอะอยู่ โอ้ หลาย คันคูครับคันคูปรับ เดี๋ยวถ้าเสร็จจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งครับ ตรงนี้ก็จะปรับเป็นคันคูนะครับนี่ ทำถมเป็นคันคูยาวไปถึง สุดตรงโน้น ตรงนั้นก็ลอก นามาถมนะครับ บริเวณนี้ก็จะทำให้ สวยงามครับ แต่ถ้าสวยงามจริงๆนี่ต้องโอ้ ทำ ราคาก็จะสูงกว่านี้ แต่นี่เอาราคาแบบย่อมเยานะครับ ครับผม บริเวณนี้ครับก็จะลอกตรงนี้ เราไปถมข้างบนนะครับเอาไปถมบริเวณ คันแดนนะครับเพราะว่าอาจารย์แม่เอาไปถมเป็นคันเพื่อได้ปลูกต้นไม้ อะไรนะครับให้มันสะดวกสบาย อาจารย์แม่ไว้ครับก็จะได้เอาไปถม ตอนนี้เอารถดำมาสองคันนะครับ คันหนึ่งแต่ยังไม่ถึงเอา มาแล้วเอา ใช้ รถไป